คุณฟ้า นักบุญพรหมพร เอี่ยมจิตเมตตา ผู้บริหารสนามกอล์ฟในเครือกัสซันสามสนาม จังหวัดลำพูน พร้อมด้วย น้องซิลเวีย ศิลดาโรบินโย นางสาวเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชิญแวะเที่ยวชมธรรมชาติ ที่งดงามทางธรรมชาติสุดฟิน ของกัสซันขุนตานแอนด์รีสอร์ท แวะชิมอาหารรสเด็ด ทั้งอาหารไทยและนานาชาติ ที่คลับเฮาส์กัสซันขุนตาน อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน
นี่นะคะ นอกจากสนามสวยแล้ว เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วไม่ใช่ว่าตีกอล์ฟอย่างเดียวที่มาได้ ไม่ตีกอล์ฟก็มาได้มาถ่ายกับรูปดอกไม้สวยๆมาดูสะพานขาวทาชมพู จากนั้นก็ขึ้นมาที่คลับเฮาส์เรานะคะคลับเฮาส์เก่าแก่ไม้กระดานแผ่นใหญ่ ๆ เป็น antique หมดทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งคนก็เป็น antique ค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่นะคะ น้องซิเนียนะคะ น้องเขาสวยสดน่ารักมาก ตอนนี้น้องเขาก็จะพาเชิญชิมอาหารของกัสซันขุนตานเราตามฤดูกาลนะคะน้อง อันนี้อะไรน้อง present เลยค่ะเดี๋ยวพี่ฟ้าเติม
อ๋อค่ะอ่าอาหารที่กัซซันนะคะก็จะมีทั้งอาหารไทยกับอาหารเกาหลีด้วยค่ะอันนี้ก็จะเป็นแกงฮังเลมีไก่ย่างนะคะแกงผักหวานค่ะอ่าปลาน้ำจิ้มสามรสค่ะส้มตำแล้วก็มีคิมบับกับหมูโคชูจังด้วยค่ะน่าทานมากๆค่ะ
ค่ะก็อาหารเราก็มีทุกฤดูกาลนะคะ มีตามเทศกาลนะคะ แล้วก็ได้สนับสนุนท้องถิ่นนะคะ อาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารท้องถิ่นอาหารเมืองแล้วที่อาหารอันที่เรามีก็คือพวกอาหารเกาหลี เพราะที่นี่เราอยู่ได้ระยะยาวเราก็มีลูกค้าเกาหลีส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นนักกอล์ฟทีมชาติเข้ามาเก็บตัวมาแข่งที่นี่นะคะ ค่ะก็นี่ค่ะที่เมื่อกี้น้องเขาบอกไปแล้วแกงฮังเลก็อร่อยมากเลยค่ะเชฟกุ๊กเราก็เป็นคนพื้นที่ที่นี่นะคะ ได้สนับสนุนสร้างงานในพื้นที่ด้วยค่ะ อันนี้ก็ส้มตำนะคะ อาหารหลักพี่ฟ้าเลยค่ะ อาหารหลักของคนไทยเลยค่ะนะคะมะละกอเราก็เก็บจากต้นเราสดๆปลูกเต็มสนามเลยค่ะนะคะ ไม่ได้ใส่สารเคมีไม่ได้อะไรเป็นสารอินทรีย์ล้วนๆค่ะ จากส้มตำเสร็จ เราก็กินส้มตำกับไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างกัสซันนะคะ ซึ่งที่จริงแล้วที่เนี่ยมันก็จะมีไก่ย่างที่นี่เขาเรียกไก่ย่างทาชมพูค่ะ เป็นอาหารมีชื่อของอำเภอแม่ทานะคะ มันจะเป็นสีชมพูชมพูแล้วก็ขายที่สถานีรถไฟ ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วแล้วเขาก็กินกับน้ำพริกกะปิ แล้วก็มีผักสดเขาเรียกไก่ทาชมพู ถ้ามาที่นี่ท่านจะได้สัมผัสนะคะ ส้มตำไก่ย่างและอันนี้ก็เป็นผักหวานนะคะกับแกงผักหวานกับไข่มดนะคะ ซึ่งก็เป็นอาหารพื้นเมืองของที่เดียวกันเพราะผักหวานนี่ก็เก็บได้แถวๆนี้รอบๆป่าค่ะในป่า นะคะ
ผัดบรอกโคลีเห็ดหอมกุ้งสด
จากนี้ก็ ผักผัดบรอกโคลีกับกุ้งสดนะคะซึ่งเห็ดหอมกุ้งสดก็เป็นอาหารประจำของเรานะคะแล้วทุกคนก็ต้องทานผักเพื่อสุขภาพค่ะอันนี้ก็เป็นลาบนะคะลาบหมูคั่วลาบเมืองนะคะเราก็มีคนครัวทั้งไทยทั้งยุโรปทั้งจีนทั้งเกาหลีค่ะอร่อยมากหอมมากคั่วซะหอมใส่ข้าวหอมเยอะๆใช่ไหมคะ
เห็ดหอมเห็ดหอมกุ้งสด ทางภาคเหนือลาบหมูคั่ว อันนี้อาหารเกาหลี
นอกจากลาบคั่วก็จะมีที่อาหารเกาหลีหมูโคชูจังนะคะ
อ่ะ ผัด หมูสามชั้นโคชูจังซอส
หมูสามชั้นนะคะแล้วก็จะมีพวกผักพวกโคชูจังผักสดกิมจินะคะ
ผักสดกิมจิ ซอสโคชูจัง
แล้วนอกจากนั้นก็
คิมบับ
มีคิมบักด้วยค่ะแล้วก็มีข้าวห่อสาหร่ายแล้วก็มี
ข้าวห่อ ข้าวห่อสลัด ปลาทอด
ปลานะคะปลาทอดก็เป็นปลาน้ำจืดปลาทับทิมปลาอะไรแถวเนี้ยมีแม่น้ำแม่ทาอยู่กลางมีปลานะคะแล้วก็พวกน้ำดื่มผลไม้นี่เราก็
น้ำจิ้มสามรสปลาทับทิม อืม บูฮาวายโซดา
บลูฮาวายนะคะผู้จัดการคุณไพศาลเขาบอกเป็นบลูฮาวายสวยงามเหมือนเสื้อพี่ฟ้าเลยค่ะ
โซดา โซโซดา
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่คิดว่าอร่อย ค่ะทุกอย่างสวยสดงดงามหมดนะคะทั้งอาหารเครื่องดื่มทั้งสนามนะคะอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะกัสซันขุนตานกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทนะคะอีกหน่อยใครมาจัดสัมมนาที่เราเรามีห้องพักโรงแรมสวยงามนะคะถ้าสองห้าร้อยคนขึ้นไปเราจะมีมาถ่ายรูปกับพี่ฟ้ากับน้องซินเวียนางสาวเชียงใหม่สองห้าห้าใช่ไหมคะนะ
ค่ะ
ค่ะน้องพูดเล็กน้อยปิดเลยค่ะ
อ๋อค่ะก็ในวันนี้ซินเนียก็ดีใจมากๆที่ได้มาที่นี่นะคะสนามกอล์ฟกัสซันก็บรรยากาศสวยงามมากแล้วก็อาหารก็น่าทานมากค่ะอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสบรรยากาศทั้งตีกอล์ฟก็ได้หรือว่าจะมาเดินชมบรรยากาศดีๆแบบนี้ก็ได้ค่ะเชิญชวนทุกคนนะคะ
เชิญชวน
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายหิวแล้วค่ะไปทานข้าวกันก่อนนะคะเดี๋ยวบ่ายเจอกันที่โรงแรมค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ